เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Nodtepza TV นะครับอ่าสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับพี่เฟิร์สนะครับอ่าพี่เฟิร์สแนะนำตัวเลยพี่
สวัสดีครับ ชื่อเฟิร์สนะครับผมครับ Ducati Diavel
อืมนี่ครับขับรถ Ducati Diavel ใช่ไหมพี่
ครับผม
อืมคันนี้กี่ซีซีครับ
หนึ่งพันสองร้อยซีซีครับ
หนึ่งพันสองร้อยซีซีเป็นสองสูบเหรอพี่
เป็นสองสูบครับผม
อืมเป็นสองสูบคันนี้ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่
ประมาณสามเดือนสามเดือน
สามเดือนแล้ว
สามเดือนได้แล้ว
วิ่งกี่กิโลแล้วพี่
คันนี้ คันนี้วิ่ง คันนี้เป็นมือสอง ตอนมาอยู่หมื่นเก้าตอนนี้ ดูไหม
มาดูใหม่ ตอนมาอยู่หมื่นเก้า
ใช
ตอ่นนี้
ตอนนี้อยู่สองหมื่นห้า
อ๋อมาอยู่นี่
วิ่งประมาณหกพัน
อืม
วิ่งเยอะอยู่
ครับแล้วลองฟังเสียงดีกว่าพี่เออปิดทำไมไม่ทันแล้ว
ฟังเสียงใช่ไหม
ลองฟังเสียงดีกว่าเดี๋ยวค่อยดูส่วนอื่นกันมาฟังเสียงกันก่อนโหเสียงโคตรลั่นน่ะเอาปิดเลยพี่ปิดเลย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 
อ๋อได้ยินว่าบิดเลย
อ่า
ได้ยินว่าบิดเลย
เอาเอาคร่าวๆนะเพราะว่าปู่กับย่าเขาอยู่เดี๋ยวเขาจะว่าเราเอานะ <laughs> ครับก็วันนี้พี่เขามาหาปู่เขานะครับใช่ไหม
ใช่เข้ามาหาปู่
มาปู่ก็ปกติเขาก็มานั่งเล่นร้านผมประจำแหละก็วันนี้ว่างๆก็เลยอัดคลิปซะเลยกะจะอัดตั้งนานแล้วล่ะไม่ค่อยมีเวลาทั้งคู่อืม
รถเละอยู่ยังอัดไม่ได้
อ๋อไปลุยฝนมารถเละช่วงนั้นหน้าฝนช่วงนี้หน้าหนาวแล้วนะครับช่วงนั้นก็จะเปียกเปียกจะเลอะเทอะนะรถก็ไม่กล้าอัด ใช่ <laughs> ไหมไม่กล้าอัดวิดีโอนะมันจะ
ก่อน
อืมต้องล้างก่อนนะครับตอนนี้ก็ล้างแล้วก็ไปขับจนคักมาอีกแล้ว <laughs> เมื่อก่อนเมื่อก่อนขับตัวไหนพี่
เมื่อก่อนขับ แซด พันครับผม
อ่าแซดพันเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ขายขายไป turn คันนี้มาใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนมาเป็นคันนี้
อืม พี่ต้องมาอยู่ใกล้ๆกล้องเลยเดี๋ยวเสียงมันไม่เข้า
อ๋อ เปลี่ยนเป็นคันนี้ ขายคันนั้นไป
นะ พี่ต้องเข้าใจว่าผมยังไม่มีอะไรสปอนเซอร์ซื้อใหม่
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ดังช่องไม่ดัง ยังไม่มีอะไรสปอนเซอร์มาซื้อใหม่ ไอ้มือเราก็ไม่ค่อยจะนิ่งเลย ไม่มีขากล้อง
ดูอะไรต่อ
ฮะ
ดูอะไรต่อ
ดูอะไรต่อ ก็ เออ
แต่ง
ของแต่งเหรอเออใช่ใช่ของแต่งตอนนี้มีอะไรบ้างเอ่ย มีนี่เลยที่เห็นคร่าว
แต่งนี้ กระจก
ๆกระจกข้างกระจกปลายแฮนด์นะครับ
ของซี เอ็นจี กระจกทรง ซี เอ็น จี
อ๋อทรง ซี เอ็น จี มีมียี่ห้อไหมเอ่ย
อ่าจับ จำไม่ได้ จับโทรศัพท์
จำไม่ได้ด้วย
ก็ ซี เอ็น จี อะไร
อันนี้อันนี้ที่จับที่จับโทรศัพท์นะเพิ่งไปซื้อกันมาที่สามสองศูนย์ เอ พี ไปกับผมนะครับตอนนั้นก็ กล้องยังใช้ไม่ได้เลยยังไม่ได้ถ่ายมา
มาไม่ได้ใช้
เออ
มี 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 แม็ก
แม็ก
แม็กติดรถมาเป็นของแต่ง
อ่าเป็นแม็ก แม็ก แม็กเป็นของแต่งนะครับ
ใช่ของศูนย์ ใช่มีท่อโค เซรามิ <coughs> เป็นเซรามิก
ท่อเป็นเซรามิกดำใช่ไหมเป็นเป็นเซรามิกดำนะครับ
ใช่เซรามิกดำ ท่อเป็น full system
ท่อเป็น full system อืม ท่อท่อเสร็จก็จะเป็นนี่ครับกันล้ม
กันล้มมีครอบท่อครอบกันเหรอ
ครอบท่อเป็น Kevlar ด้านนะครับใช่ไหม
ใช่
Kevlar ด้าน ครับ
ไม่ช่วยอะไรเลย
<laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เดี๋ยวพี่ต้องพูดดังๆหน่อย
ได้อะ
โอเคไอ ของต่อไปที่จะแต่งนี่ มีตัวไหนบ้างพี่
คิดว่านะคิดว่าอาจจะเปลี่ยนครอบเครื่องฝั่งนู้น
ครอบเครื่องฝั่งนู้น
ใช่
อ๋อครอบเครื่องฝั่งนู้นเป็น
ครอบแข็งเครื่องเป็นใสเป็นแบบใส
อ๋อเป็นแบบใสนะฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ตรงนี้อันนี้
นี่นี่ อ๋อ
ครอบแข็งเป็นแบบใส
แบบใส
ใช่แล้วก็ไล่น็อต
ไลท์น็อตเป็นสี
เป็นสีไทเท
สีเทนะ
อืมอาจจะเป็นไทเทค่อยๆไล่ไป
แล้วก็ตรงนี้ได้ข่าวว่าจะเปลี่ยนเป็นคาร์บอนใช่ไหม
ใช่ครอบเบาะแต่อันนี้เอาออกไปอยู่
เขาบอกคาร์บอน เท่าไหร่
ไม่แน่ใจราคาครอบเบาะคาร์บอนน่าจะอยู่ เกือบเกือบสองหมื่นนะ
เกือบเกือบสองหมื่น
ใช่แล้วก็เปลี่ยนว่าจะเปลี่ยนไฟท้ายให้มันเป็นขีดอย่างงี้ เฮ้ยเป็นเป็นขีดคู่ปะถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ เป็นขีดคู่ตอนนี้ขีดเดียวใช่ไหมถ้าเปลี่ยนเป็นขีดคู่
ใช่ไฟไฟท้ายอ่ะ
ไปท้ายตรงนี้
มันจะเป็นขีดขีดเหมือนตัว Diavel X มั้งเพราะว่าเห็นอยู่เห็นรถแก๊ปก็จะเปลี่ยนอยู่
อืม
ยังไม่รู้ราคาของแต่งมันมีไม่เยอะหรอกรุ่นเนี้ย
ก็ทึบๆเนาะ
แต่งแต่งเยอะมันก็ไม่สวย
ส่วนส่วนใหญ่ทรงนี้ก็จะเป็นทึบๆใช่ไหมก็ดูจากการแต่งตัวดิโอ้โหดำทั้งตัวหมวกก็ดำรถก็ดำนะครับ
แต่งเยอะก็ไม่สวย
อ๋อมันจะลกเกินไปรถแนวนี้นะ
ใช่ ใช่มันไม่เท่
อ่า อ่ะในเมื่อเห็นหมวกแล้วหมวก Shark นะครับ
ครับใช่
หมวก Shark เป็นคาร์บอน
ใช่แตกแล้ว
อ่า
แตกแล้วโดนหินกระเด็น
โอ้โหตรงนี้
ใช่
เท่าไหร่ใบนี้
ใบนี้สามหมื่นสามร้อย
สามหมื่นสามร้อยโอ้โห
ใช่
ไอเราก็อยากได้แต่ไม่มีตังค์นะจ๊ะรอเก็บไปก่อน อ่า
แล้วก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้แหละของ
ครับ
อืม
อืม ก็ประมาณนี้นะครับ รถ Ducati Diavel นะครับ อืม ก็ของแต่งก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก เพราะแต่งเยอะไปมันก็รกนะครับสำหรับรถในแนวนี้นะครับ ก็อ่ะ มีโครงการจะเปลี่ยนคันไหมพี่
คงอีกประมาณสัก สองถึงสามปี
สองถึงสามปี
ใช่ว่าจะอยาก ไปดูไอ้นี่ บี เอ็ม สอง จี เอส
บี เอ็ม ดับเบิลยูพันสอง
ใช่
จี เอส
เป็นทัวริง
Touring เดี๋ยวส่งรูปมาให้หน่อย เดี๋ยวขึ้นรูปให้คุณผู้ชมเขาดูด้วย
ครับแค่นี้แหละมันไม่มีอะไรมาก
ครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ มามาสัมภาษณ์พี่เขานิดๆหน่อยๆนะครับ เอาละครับ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าหากใครชอบมากๆ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครอยากให้ผมรีวิวรถอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ถ้าผมสามารถเอ่อทำคลิปลงได้ก็จะทำนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ